สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ที่หมู่บ้านคุณาลัยจอยออนสามหนึ่งสี่นะครับ วันนี้นะครับเราเป็นการติดตั้งระแนงริมรั้วหลังที่สองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการติดตั้งระแนงริมรั้วหลังที่สองเนี่ยเป็นยังไง
ครับวันนี้ก็เป็นหลังที่สองแล้วนะครับ ที่เรามีการติดตั้งระแนงริมรั้วนะครับ ให้กับบ้านคุณาลัยจอยออนสามสี่นะครับ วันนี้เป็นผลงานการติดตั้งระแนงริมรั้วลายเอ่อ natural นะครับ ขนาด หกสิบคูณสองร้อยสี่สิบ นะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้มีความยาวโดยรวมนะครับ คือ ยี่สิบ เมตรนะครับ ใช้แผ่นทั้งหมด สิบ ชุดนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือผลงานของ Mister Plast Tech เราครับ ครับท่านใดนะครับสนใจติดตั้งระแนงริมรั้วนะครับ โดยช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Mister Plast Tech นะครับ หรือช่องช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram นะครับ สามารถติดต่อเราได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ